ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง DisneylandHongKong แล้ว ทุกคนจะต้องมาถ่ายแล้วต้องมาเช็คอินที่นี่ ปราสาทรวมเจ้าหญิงนะคะ เพราะว่าปราสาทเนี้ยจะรวมเจ้าหญิงหลาย ๆ พระองค์มาด้วยก็คือเป็น signature ของแต่ละองค์นี่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปเที่ยว Tomorrowland ก่อน เพราะเมื่อกี้เราดูใน map อะคนค่อนข้างน้อย แล้วค่อยไปเก็บเอลซ่าเพราะคิดว่าตอนนี้เอลซ่าคนต้องเยอะมาก ๆ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมุ่งหน้าไปสู่ Tomorrowland
ที่ Tomorrowland ก็จะมีเครื่องเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Hyperspace Mountain Ant-Man and the Wasp Nano Battle Iron Man Experience เราซึ่งเป็น เอฟ ซี Star Wars อยู่แล้ว เลือกที่จะเล่น Hyperspace Mountain เป็นอันดับแรก แล้วจะรออะไรล่ะ ไปกันเลย
อันนี้เหมือน Star Tours จะบอกว่าเราได้เข้าแถวแรกนะคะ ตื่นเต้นมาก โอ้
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้ โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้ โคตรวิ่ง
ไม่รู้อ่ะ มันมีสงครามภายในนิดหน่อยอะในตัวเองสงครามในตัวเองแต่ว่าคำพูดหรือว่าอ้วกจะออก
ที่ Hyperspace Mountain เขายังมีช็อปขายของที่เกี่ยวกับ Star Wars ด้วย แล้วมาสนุกกันใหม่ในครั้งหน้า บอกเลยใครเป็น เอฟ ซี Frozen ต้องห้ามพลาดกับมนุษย์เมน